ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็กับผมอาเฮียนะฮะวันนี้มาอยู่กับเกมใหม่นะ Black Moon ที่เพิ่งเปิดไป ก็เป็นเกมนะอย่างที่ว่า สองดี Side Scrolling นะ <coughs> ที่เอ่อค่อนข้างสนุกเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลย สำหรับโหมด PVP ก็ไม่ได้คิดของอะไรนะทำให้ เอ่อค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สายสู้อยู่แล้วนะ โอเค <coughs> ในเกมก็จะมีโหมดแบบ โอ้โห หลายอย่างมากนะ บอกไม่ถูกเลย มีทั้ง dungeon ตีบอสผ่านด่าน แล้วก็ quest อีกเพียบเลยเห็นมาดูดิ คือนั่งทำ <coughs> ยังทำมั่งไม่ทำมั่งนะ แต่ที่จะบอกว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือ การอัพอาวุธนั่นเองนะ <coughs> โอเคเนี่ยฮะมา ตรงนี้ใช่ไหมการใช้อัพอาวุธ โอเค มันคล้ายๆนารูโตะเลยนะ ก็มา swap ตรงนี้ได้เลยปึ๊บเข้าไป คือนอกจากเราจะได้อัพพลังแล้วยัง ได้เวลด้วยนะ ได้เวลค่อนข้างเยอะเลยนะ ใครที่เออ <coughs> เนี่ยไอไอเจ้ารองเท้าเนี่ยนะสำคัญมากนะ แล้วก็ไอ้นี่ด้วยไอไอ stamina potion นะ เพราะว่า stamina ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับเกมนี้บอกตรงๆนะเฮียซื้อซื้อไปมั่งแล้วแต่ว่าไม่พอแล้ว เดี๋ยวก็จะมาซื้ออีกนะ เพราะว่านอกจากจะทำให้เวลเยอะ ได้ค่าพลังด้วยทำให้เรา เอ่อเสร็จ quest ด้วยมี quest ที่ต้องอัพบวกด้วยนะ <coughs> คือเวล เวลก็นอกจาก quest หลัก quest อะไรก็ไอตรงอัพอาวุธนี่แหละนะ ที่ได้เวลเยอะมากเลย ตอนนี้เฮียแบบเลเวลเท่าไหร่แล้ววะ สามแปดป่ะ เออสามแปดแล้วนะ คือไวมากนะ คือแบบ วันนี้วันที่สองเองมั้งนะ สองหรือสามวะ เออวันที่สาม ถือว่าค่อนข้างไวจัดๆเลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ใบเปิดอาวุธนะ Arms ก็คืออาวุธนั่นแหละ เอ่อถ้าซื้อตามเพชรดำนะ มันจะเป็นราคาใบละสองร้อยห้าสิบ นะ แต่ว่าถ้าเราซื้อผ่านไอ้พวกเนี้ยห้าใบใช่ไหมห้าคูณ สองร้อยห้าสิบก็เป็นเท่าไหร่อ่ะหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าใช่ป่ะ เออ แต่อันนี้มันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไอ้แพ็คที่ซื้อไปแล้วอยู่ไหนไม่รู้นะ คุ้มกว่าแพ็คอันเก่าๆอ่ะนะวะ <coughs> อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็คุ้มแหละ สามอัน สามอันมันเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ป่ะ แต่อันนี้แค่หกร้อยแปดสิบเฮียซื้อไปแล้วนะ ซื้อได้วันละครั้งอะไรเงี้ย มันจะมี cooldown อยู่ เออ ประมาณนี้นะ ก็คอยมาซื้อกันนะ ตรง supply rebate นี่นะ <coughs> อย่างอื่นก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็กดๆเล่นๆกันไป เคลมๆ ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะ สำหรับ เอ่อ อย่างอื่น ที่เฮีย เล่น อ่า แต่มันก็จะมี เนี่ย มีโหมด Ideal มีอะไรด้วยนะ อ่า เดี๋ยว PVP ให้ดูดีกว่า อันอื่นมีอะไรไหม Challenge อ๋อ ตีบอส ตีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ <coughs> พยายาม พยายามนะ ค่อยๆเล่นไป ก็ ถือว่าสนุกดี จากที่ลองมานะ แต่ว่าตัวหนังสือมันจะเล็กไปหน่อยนะ ก็อาจจะอ่านยากกันนิดนึง ตอนนี้ก็มีอีเวนต์นะ พวก เอ่อ เจ็ดวัน login ดาบนี่ก็ดีนะ เห็นเขาบอกว่า อ่า มันจะมีพออัพไปเป็นจนเป็น ยู อาร์ แล้วมันจะมี passive ที่ เอ่อ เวลาเราทำ damage ไฟใส่ศัตรูที่ติดไฟอ่ะ ก็จะเรียก fireball ลงมาด้วยนะ ค่อนข้างเก่งมากเลยทีเดียว เขาว่าอย่างนั้นนะ อันนี้เฮียยังไม่ได้ลองนะ แต่ว่าเดี๋ยว PVP ก็ก็มาตรงนี้นะ Daily Arena ปะเฮ้ย Arena ไม่ใช่ต้อง Duel นะ World Tournament นะ <coughs> ก็ตอนนี้ก็เล่นไปแป๊บๆก็โกแล้วนะ ถือว่าค่อนข้างง่ายอยู่นะ <coughs> ก็เล่นไปแพ้มั่งชนะมั่งอะไรอย่างนี้แหละนะ เกมมันก็เออสนุกอยู่นะ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าเลน เลนบนล่างมันค่อนข้างเยอะนะ แบบบางทีใกล้ๆอย่างเงี้ย skill ไม่โดนก็มีนะ อาจจะยากนิดนึง แล้วก็มี buff มีอะไร แต่ ulti ใช้ไม่ได้นะหมดนี้เฮ้ย <coughs> มาถึงพวกก็เปิดตัวแข็งมาเลยนะ มันจะมีตัวแข็งด้วยนะแดงๆ อ้าวโดนนี่ฮัก อ้าวไม่โดดเนี่ยเห็นไหม เลนอยู่ใกล้ๆแท้ๆแต่ไม่โดน <coughs> มันคงไม่รู้สิว่าเราเปิดตัวแข็งอยู่ไอ้น้อง อ๋อแล้วก็มี skill อาวุธอีกอย่างนะเห็นไหมวนของอันบนอันแดงกับ แดงกับเหลืองนั่นเห็นปะ <coughs> เนี่ยฟิงอ่าไม่โดน โอเคแล้วเขา buff ก่อตัวแข็งมาอีกแล้วนะเห็นปะเป็นเหลืองๆเป็นอะไร เราก็หนีฮะอย่าไปบวกนะ อ่านี่เป็น skill ธนูอะไรเงี้ย <coughs> วาบช่วง อ่ามันจะมีหลุด combo เองนะพอตีไปสักพักหนึ่งเห็นไหมเขาจะล้มเอง อ่าแต่มันจะ lag ๆนิดนึง อ่าโดนอีกแล้วดิเพื่อน เอ้าโอ้โหหมุนมาตีฝั่งนี้หลุดเลยนะ แต่ก็มีกดหลุด combo ด้วยเห็นป่ะเมื่อกี้ที่กด ช่วงช่วงช่วงอ้าวเขามีตัวแข่งเหมือนกันวะ แย่อยู่นะเจ็บเลยอุ้ย เกือบตายเนี่ย เพื่อตายเลยเหรอเพื่อนใจเย็น <coughs> นี่ก็กิ้งหลบได้นะมีกิ้งมีอะไรด้วยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ถ้าเขาโดนอีกชุดนี่น่าจะตาย ก็ดูเชิงกันนิดนึงฮะ เฮ้ย เขาน่าจะเวลเยอะกว่าปะ <coughs> เรียบร้อยไปฮะเขามี skill พุ่งแล้วก็ลงอีกทีหนึ่งนะของเฮียยังไม่ได้เพราะเวลยังไม่เยอะยังไม่สี่สิบหรืออะไรเนี่ย <coughs> อ่าเดี๋ยว <coughs> พูดถึงเรื่องของอาวุธก่อนนะที่เฮียใช้ตอนนี้ อ่าเดรี่เดี๋ยวดูเอลอ๋อมีสัญลักษณ์นี้แปลว่ามีของอะไรนี่ไง ก็ค่อยๆเล่นไปนะก็เพลินๆ <coughs> มันจะมีน่าจะมีทุกอาชีพนะเห็นเขาว่างั้นว่าแบบ สถานะตัวแข็งเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยเป็นตัวแดงเลยนะแดงเหลืองแดงเหลือง ก็คือจะไม่กระตุกไม่สะทกสะท้านอะไรนะบวกได้เลย อ่าแล้วมันจะมีอ่า skill เนี่ยเห็นป่ะทางซ้ายนี่ที่ลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็ตีแม่ไม้กดยากนิดนึง อ่าก็จะเป็นอีก skill หนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าลงเลี้ยวแล้วก็ตีอะไรเงี้ย <coughs> แล้วก็อีก skill buff อีกอันหนึ่งเป็น buff แรงมั้งนะ มี ulti ด้วยนะนี่ ulti มีสองอันแต่ว่า PVP หลอด ulti ไม่ขึ้นเลยนะเหมือนจะบล็อกไม่ให้ใช้ ulti <coughs> เรื่องของอาวุธเนี้ยนี่เราเลือกได้นะว่าจะเอา skill ไหนแต่ว่า เราต้องมีอาวุธนั้นก่อนนะ นี่ช่วงช่วงช่วงทำจังหวะได้ เออ <coughs> แล้วก็เรื่องของ skill เห็นป่ะมันจะมี combo ด้วยกดได้สองทีอะไรเงี้ยอยู่ที่เราเรียงนะ อ่า แต่ buff นี่ก็อ๋อสี่สิบวิแต่อยู่นานมากเลยนะเนี่ยตัวถือว่าตัวแข็งที่แบบโคตรนานนะ ถือว่าทำให้สายที่เอ่อประชิดเนี่ยค่อนข้าง จะสู้สายตีไกลได้บ้างนะ ถ้ามันไม่ได้จุกเก่งมาก <laughs> แล้วพอวิ่งเข้าไปฟันได้อยู่ <laughs> นี่ที่ step แล้วแหละนะ เพราะว่ามันไม่คิดของก็โอเคแล้ว คือก็อย่างว่านะ skill สายที่แบบไกลๆมันก็ จะได้เปรียบหน่อยนึงเพราะว่าระยะอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> เดี๋ยวให้ดู skill skill โอเคบนนี้ อ่ามันจะมีนี่ skill configuration นะที่อ่า ให้เราเนี่ยใส่ skill ได้บาง skill อันนี้กดได้สามครั้งเนี่ยชุบชุบชุบเลย ป่ะแล้วก็มี skill ต่อว่าเราจะต่อด้วย skill อะไรนะ <coughs> แต่ละสายแต่ละอะไรอันนี้ดาบเฮียสายดาบไฟนะไม่ได้สายดาบคู่นะ เห็นดาบคู่มันคนโหวต popular เยอะมากเลยนะก็เลย <laughs> อยากแหวกแนวนะ <laughs> ก็เลยซัดเลย แต่สายดาบคู่มันก็ดูเท่ดีแหละ มันดาบคู่อะนะ แต่สายนี้ก็โอเค ไม่แย่ฮะ เพราะว่า skill ก็ค่อนข้างแข็งอยู่ นี่ฮะ มี อ่า มันจะมีเขียนว่าเนี่ย ไทรัน ที่เป็นสถานะตัวแข็งนะ เวลาใช้ เออ เอาเลื่อนไม่ได้ ออกสุดแล้ว <coughs> กับไออะไรอะ สเปร์ สเปร์ สเปร์จะอยู่บนนี้นะ ที่เนี่ย ลงเลี้ยวตีอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ลงเลี้ยวตีบางทีมันก็ติดเอง ทั้งที่เราจะแค่ <laughs> วิ่งลงมาตีธรรมดา จริงๆก็อยากให้มันเป็นแบบ skill กดก็น่าจะดี <laughs> เป็นเพิ่มปุ่มมาอีกสักปุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยนะ เป็นแบบกด skill นี้เลย คือลงเลี้ยวกูจะตีธรรมดามึงก็ skill แล้วดู skill มัน <laughs> ทุบพื้นนะ คือบางทีเราอยากจะตีธรรมดาเฉยๆว่าตีหลอกอะไรเงี้ย ให้มันแบบใช้ skill ลุกอะไรเงี้ยนะ เออ มันจะมี skill ลุกแบบหลุด combo ออกมา แต่ก็ cooldown นานคล้ายๆนารูโตะเหมือนท่อนไม้แหละนะ แต่อันนี้จะ cooldown นานกว่า ถ้าโดนทีนึงก็เออยาวเลยแหละ น่าจะเรียกว่าแทบจะครึ่งหลอดได้เลยนะ ถ้าโดนพลาดทีนึง ถ้าคนเก่งๆก็ <laughs> อาจจะเกินครึ่งนะบางที เอ่อ ถึงจุดที่จะล้มแต่มันยังโดน damage อะไรเงี้ยนะ มันก็จะมีลดไปอีกน้อยนึงอะไรเงี้ย เออนะ <coughs> แต่มันก็ปรับได้แหละนะ ขึ้นลงลงเลี้ยว ขึ้นลงลงขึ้นอะไรของมันเนี่ยนะ <coughs> ก็มาลองปรับดูกันไป โอเค ส่วน combo ก็ อันนี้แนะนำให้ไปลอง train ก่อนนะ มันจะมีโหมด train ว่าเราจะ combo นี้เสียบแล้วก็ปั่นใช่ไหมแล้วเฮียก็ทุบพื้นเลย นี่เป็น combo ที่เฮียใช้เองนะ ก็เอาลองไปใช้กันดูก็ได้ บางทีก็โดนมั่งไม่โดนมั่งอะไรเงี้ยนะ กดกดไป <laughs> ยังมั่วๆตัวๆอยู่นะ ก็เออสนุกอยู่นะ กดแบบเพลินเนี่ย แล้วก็ map มันกว้างดีนะ PVP เวลาวิ่งหนีวิ่งอะไร <laughs> ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เห็นมาว่าวิ่งแบบเออ map กว้างที่เป่งนะ ดีเหมือนกัน แล้วก็มีที่ให้เล่นเยอะนะ ไม่งั้นถ้า map มันแคบเนี่ย ไอ้พวก skill ไกลๆมันก็จะโดนง่ายอะไรเงี้ยนะ พวก skill ไกลนี่มันไกลจริงๆนะ ลองดูไอ้ไอ้สายนี้ก็มี skill ไกลอยู่นี่ skill beam โคตรเท่เลย เฮียเลือกเพราะไอ้ skill นี้เลยดีกว่า นี่เป็นไง เท่จัดฮะ แล้วไทลั่นด้วยนะ ยืนแข็งชาร์จไปนะ ถ้าโดนก็ยิ้ม ถ้าไม่โดนก็แห้งไปฮะ นี่ ก็ skill นี้ป่ะไอที่คนเมื่อกี้มันใช้ เออ ต้องเวลสี่สิบนะ เฮียยังเวลไม่ถึงก็เลย ใกล้แล้วแหละใกล้แหละ เดี๋ยวเจอกันนะ ของแบบนี้ อันนี้เวลเท่าไหร่วะห้าสิบหรอ เอ้ย มัน action acting อะไรมันเยอะจังเลย กว่าจะกระโดดพ่น skill มีทำดาวก่อนด้วย อ่า เป็นไง skill โคตรเท่นะ สำหรับเจ้าสายดาบไฟนี่นะ จริงมันมีอีกสายหนึ่งเอ่อ เดี๋ยวนะ มันมีโหวต popular ตรงไหนวะ อัลฟาไม่ใช่วะ เอิมเอิมเอิมแบบมันเยอะมากนะ มี arm supply <coughs> ก็ skill ของอาวุธก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ <coughs> จะให้ดูให้ดู <coughs> นี่ skill ของแรนะ นี่เป็นหมามา แต่มันไม่ถึงขนาดนี้นะ เดี๋ยวเฮียจะใช้ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวว่า โอ้โห skill มึงอลังจังเลย อ่า เดี๋ยวให้ดูนะ ใน training ใช่ไหม train คือมันต้องอัพตันมันถึงจะเป็นเหมือนในคลิปมั้งนะเฮียว่างั้น คือของเรายังอัพไม่ตันเพิ่งแบบดาวเดียวมันก็จะเดี๋ยวให้ดู skill แรกปะนี่ เอาเฮ้ย เราต้องตีโดนด้วย อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้อาวุธน้ำแข็งอีกอันนึงคนละอันกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยนในนี้ได้ปะเปลี่ยนไม่ได้มั้ง โอเค ลงขึ้นกดผิดแล้ว เออ <coughs> โอเค โอเค คือลงขึ้นน่ะ แล้ว skill มันแบบ บางทีลงขึ้น แต่ว่าศัตรูมันวิ่งลงอย่างเงี้ย มันอาจจะหลบได้ไง เข้าใจใช่ปะถ้าเกิดเรากดเป็น skill ปุ๊บ ออก skill ออกเลย มันจะไวกว่า อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพยายามบอก ลองถามทีมงานดูแล้วกันนะ ว่าแบบเพิ่ม skill ปุ่มมาอีกสักอันสองอันอะไรเงี้ยได้ไหม สามอันเมื่อวานเดี๋ยว <laughs> คือมันมันก็เยอะอยู่นะ ก็คือเผื่อใครที่แบบไม่ถนัดกดขึ้นลงอะไรเงี้ยเนี่ย มีหนึ่งสองสามใส่ได้สามช่องก็คือ อีกสักสาม skill ก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ เพิ่มอีกสามปุ่มเอง นะนารุโตะยังแบบเยอะแยะไปหมดนะ เออเขากดกันได้อยู่แล้ว มันของอย่างนี้ฝึกกันได้นะ ไม่ยากไม่ยาก เมื่อกี้ให้ดูแล้วดูอาวุธนะ อาวุธ เอ่อ เมื่อกี้ใส่ผิดเป็นใส่ดาบหิมะ มันต้องดาบไหน นี่ดาบหมา นี่เดี๋ยวดูนะหมาไอไอของเฮียแค่หนึ่งดาวกากๆเลย คือเพิ่งเปิดได้เลยอะเอาง่ายๆนะ ก็ดีเหมือนกันใช้ PVP โอเคอยู่นะ ไม่แย่นะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าตัวดาบมันค่อนข้างที่จะจับศัตรูยาก มันต้องวิ่งเข้าไปนะ ถ้าได้พวก skill เสริมพวกนี้มันก็จะดี นี่ฮะเป็นเป็นหมาวิ่งสามตัวแค่นี้เลยนะ แค่นี้จริงๆฮะ ไม่รู้มันช่วยอะไร มันติด debuff อะไรสักอย่างด้วยนะ แต่ว่าคือมันช่วยให้ศัตรูกระตุกอะโอเคแล้วนะสำหรับดาบเราก็จะได้วิ่งเข้าไปฟันได้ พุ่งเข้าไปได้ อ่ากับ skill ดาบแทงเมื่อกี้เท่ปะแต่ว่าใน PVP ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ หาจังหวะดีๆ ก็ปล่อย skill ไป <coughs> แต่ธนูนี่เฮียว่าโคตรดีเลยนะ มันค่อนข้างนานมากเลย แค่เวลหนึ่งเหมือนกัน <coughs> ดาวเดียวอ่อนๆเลย เพิ่งเปิดได้ <coughs> แต่ก็เออมันมีหลายอันนะ เดี๋ยวให้ดู เผื่อใครที่แบบเล็งไว้อยากได้อันไหนอะไรเงี้ย อันนี้เปิดได้อันแรกเลย ไอ้เป็นดาบฟันชิ่งไปเฉยๆ ก็ถามว่าดีไหมก็ช้าไปหน่อยหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เฮียรู้สึกว่าใช้ขวานนี่มันโอเคมากเลยนะ ขวานเนี่ย เดี๋ยวให้ดู skill แล้วกัน ไม่ต้องกดให้ดูนะ หนึ่งดาวก็คืออ่อนกว่าในคลิป อ่อนกว่าใน preview นี่หน่อย ไม่ มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ แล้วมันก็ <laughs> คือมันไม่ได้วนกลับ มันแค่ไปอย่างเดียว <laughs> แค่ไปอย่างเดียวแล้วก็อันเล็ก อ่ะ เอา เอา กดให้ดูก็ได้ เดี๋ยวเผื่อใครแบบ เฮ้ย แล้วมันยังไงวะ นะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวกดให้ดูนะจ๊ะ <coughs> เดี๋ยวไม่เห็นภาพไงนะ จะได้รู้ว่า เอ้ย ควรเปิดหาดีไหม นี่ มันไปอย่างเดียวแค่นี้ฮะ ก็เรียกว่าเนี่ยติดบีดด้วยมันเลือดออก เรียกว่าเฮียว่าดีกว่าหมาอีกนะ หมาหมาฟ้ามันยังแบบ มันโดนแล้วมันมันมันโดนเร็วอะ อันนี้คือมันค่อยๆปั่นไปอะ อ้าวโอ้โห reset ทีนึงนี่คือ คือไปโหลด map มาใหม่เลยเหรอ ดูนะ เนี่ยจืดมันรัวกว่าเห็นไหมแล้วมันก็กระตุกนานกว่า เอาง่ายๆก็คือ พยายามหาจังหวะให้ศัตรูกระตุกใช่ไหมแล้วเราก็จะพุ่งเข้าไปตี เออ ประมาณนี้ที่เฮียเล่นนะ ประมาณนี้เลย เออ ส่วนธนูนี่ก็ใช้จะใช้เร่ง damage ก็ได้ หรือว่า จะใช้เวลาเราหนีกะว่ามันจะมาทางนี้ยิงดักก็ได้ ใช้ได้หลายแบบมากธนูนี่คือ เฮียว่าน่าจะ meta นะตอนเนี้ย <laughs> กับไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่คนเมื่อกี้ที่มันใช้เห็นป่ะ ที่มันเป็นมือ ghost อะเป็นมือยุบยับยุบยับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูอันนั้นเฮียก็ว่าก็ดีอยู่นะ เออเอิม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  เขาเรียกอะไร Ghost Blade ปะเฮียดูอยู่นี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 ่ <coughs> อันนี้นี่เฮียว่าก็ดีอยู่นะเนี่ย แต่มันมันตอนกดปุ๊บอะมันช้าใช่ป่ะแต่ว่า ดูนะมือมันอยู่นานมากนะ คือเหมือนเรามันหลบแอบหลบอยู่ในมือ ถ้าพวกตีไกลนี่แม่งโคตรกวนตีนนะ บอกเลยว่าใครใช้ไอ้มือห่านี่คือแบบหงุดหงิดมากนะ บอกเลย <laughs> แต่ถ้าเราเป็นสายใกล้เราใช้ก็ อาจจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ก็บางจังหวะที่ เรา skill cooldown หรือว่า energy พลังงานหมดใช้ skill ไม่ได้ก็เปิดอันนี้มากันก็ไม่แย่ นะ เพราะมันอยู่นานด้วยแล้วก็ มันมันเคลื่อนไปมาไปมา คนมันก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าแล้ว <coughs> เหมือนเมื่อกี้เห็นมาเฮียวิ่งไปติดติดมือหานี่แหละ <laughs> ก็เลยต้องวิ่งกลับมาหามันเห็นไหมเออ ดาบใช้ น่าจะใช้ได้ทุกอาชีพนะ จากที่ดูมาก็คือโอเคเลยแหละ <coughs> โอเคนะ ก็มีอะไรไหมเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆไออันนี้อันนี้ก็คือธนูนะ ที่เปิดหากันด้วยนะ อันนี้ค่อนข้างดี เนี่ยชุบๆอันนี้อัพเต็มมันจะอลังการหน่อย แล้วก็ไฟนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น ยู อาร์ แล้วน่าจะดี เนี่ย ยู อาร์ Skill Display นะ ก็คืออัพตันก็จะเป็นตาม display นี้เลย อ๋อ ของเรามันแค่อะไรอ่ะ มันแค่ เอส อาร์ ไง <laughs> แค่ เอส อาร์ นะ นี่นี่อันนี้ เอส เอส อาร์ ก็ยัง ใกล้กับ ยู อาร์ หน่อยหนึ่งนะ <coughs> นี่ทีนี้เมื่อกี้ skill น้ำแข็งใช่ปะ อันนี้ให้ใส่เพราะว่าดาวมันเยอะนะ เนี่ยเนี่ยอัพมาสองดาวแล้ว แต่อันนี้ใส่เพราะ skill ด้วยอะไรด้วยนะ ดูค่า บี พี นะ Battle Power Battle Point ก็ได้อะ Battle Power เอออะนะ เออย่อง่ายๆ กับอันไหนกับอีกอันหนึ่งที่เฮียเล็งๆอยู่นะ ก็คือนี่เลย Reverse Judgment ที่ยิงไปแล้วจะเป็นกลมๆนะ เนี่ยเห็นไหมมันฮิตเยอะดี มันแบบดูทำจังหวะได้เยอะแต่ว่า <laughs> ถ้าเป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยไม่รู้มันจะดูดขนาดไหนแล้วก็นานหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจแต่ว่าดูแล้วค่อนข้างโอเคกับ PVP มากเลยนะ <coughs> อย่างน้อยมันไม่กล้าวิ่งเข้ามาแน่นอนนะ ถ้ายกเว้น mage ที่จะยิง beam <laughs> mage ยิง beam ไกลนะเกมนี้เฮียโดนมาแล้วนะ แต่ก็พอหลบได้อยู่เพราะว่าเลนมันเยอะ เลนบนล่างอะนะ ขึ้นลงมันเยอะอยู่ ขวาน ขวานเขียว อ่า ให้ดูคร่าวๆ ขวานเขียวก็ดูจะใช้ยาก แต่มันถ้าโดนก็คือเด้งไปหลายทีนะเห็นไหม อันนี้ ยู อาร์ แต่ว่า เอส อาร์ ก็อ่อนกว่านี้หน่อย หรืออาจจะเยอะก็ได้นะ ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยใช้นะ นี่ดาบแล้วเท่เลย ให้ดูนะ อันนี้คือ ฮะ เฮ้ย ดาบอะไรมึงเท่เทะ เท่แท้ว่าอีพิกอ่ะ มันจะมี how to get อะไรอย่างงี้อยู่นะ นี่ซอสเนี่ยที่มา limit supply กับอะไรอ่ะ อันนี้ก็คือ อ๋อ นี้ยังไม่เปิดนะ ไอโหมดอะไรของมัน คือโหมดมีค่อนข้างเยอะแยะ เยอะแยะไปหมดนะ <coughs> ก็พยายามมากดไล่กันดูนะ ถ้าใครที่เล่นอยู่ ถือว่าสนุกนะเกมนี้ โอเคใช้ได้เลย แต่ว่า PVP ก็มีแหลกมีค้างเมื่อกี้ก็เห็นเห็นกันอยู่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือว่าที่เซิร์ฟเวอร์หรือโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่เล่นในคอมก็เป็นเหมือนกันนะ น่าจะเป็นที่ตัวเกมละมั้ง อันนี้ ก็เดี๋ยวเขาก็คงจะแก้แหละนะ <coughs> นี่มันก็จะมี ยู อาร์ มีอะไรให้ดูนะ แล้วก็ดาบเลเซอร์นี่ก็น่าสนใจ Phantom นี่ดูโคตรเท่เอาไว้จับข้างหน้านะ แต่เฮียก็นี่ได้ขวานฟ้ามาแล้ว ก็อาจจะเก็บหมดหรือไม่หมดเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ เพราะว่าบางอันก็ดู skill มันไม่น่าใช้เท่าไหร่นะ <coughs> อ่า อันนี้ก็อาจจะพอได้อยู่นะ เวลาวิ่งหนีก็หันไปสวนได้ มันจะมีนี่นี่ไออันเนี้ยเฮียว่าไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ว่ะ ดูนะวางพื้นใช่ป่ะเนี่ย วางพื้นแล้วก็รอหนึ่งจังหวะมันถึงจะดูดเห็นป่ะ แต่ก็ อืม ดูแล้วมันค่อนข้างช้าไปหน่อยนะ มันแบบไม่ทันใจอ่ะ อันนี้อะไร อันนี้หมา อ๋อ อันนี้หมาที่ให้ดูเมื่อกี้นะ โอเค น่าจะครบแล้วแหละ ก็ประมาณนี้นะ ที่เหลือก็ไปกดดูกันเอาแล้วกัน อยากได้แบบไหนนะ ตอนแรกว่าจะให้ดูอีกสายหนึ่ง แต่มันไม่มีให้ดูแล้วว่ะ นี่ advance โอเคไม่เป็นไรนะ ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมซื้อไอ้รองเท้านี่ค่อนข้างสำคัญนะ ได้ทั้งเวลได้ทั้งอะไรด้วยนะ แล้วก็ซื้อใช้เพชร ใช้เพชรครั้งแรกแค่ห้าสิบเองนะ เออห้าสิบคุ้มมากเลย ใช้แค่วันละครั้งก็ได้ ถ้าแบบจะเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นอ่ะหมดแล้ว Stamina Potion ก็สำคัญนะ แล้วก็ friend ด้วยเมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้มีเอ่อ friend shop ด้วยนะ ก็พยายาม add เพื่อนกันนะ ก็ add เฮียไว้ก็ได้ เนี่ยนะ ชื่ออาเฮียนะจ๊ะ เลขอะไรเลข ไอ ดี มีปะวะ เออเนี่ย กดหาชื่อก็ได้นะ เวลา add เพื่อน ค่อนข้างสำคัญนะ บอกไว้ก่อนเฮ้ยเนี่ยอันนี้อันนี้คือเฮีย add เยอะจัดแล้ว <laughs> คือมันเกิน คือนั่ง add ทั้งวันเลยนะ บอกเลยว่ามันค่อนข้างสำคัญนะ ถ้ามันแบบส่งของรับของอะไรได้เงี้ยเฮียก็จะซัดเลยนะ คือรับไม่ได้แล้วนี่หว่า โอเคไม่เป็นไรนะ <coughs> ก็เอาเป็นว่าเล่นเกมให้สนุก <laughs> นะ ก็มีเพจมีอะไรด้วยนะ อันนี้ยังมีหมดอื่นด้วย ยังปลดล็อกไม่หมดนะ <coughs> มี costume ด้วยนะนี่ปะ dress up อ่า มีแบบชุด มีแบบหมวกทรงผมอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้แต่งตัวกันได้อีกนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลย นี่เห็นป่ะแต่เฮียขี้เกียจใส่นะ แค่ Active Attribute ก็พอนะ มันได้ stat ด้วยเห็นไหมเนี่ย Character Skill Cooldown Time ลด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า โคตรดีนะ <coughs> โอเคก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วแหละนะ เวลาเล่นเวลาอะไรเงี้ยนะ อย่าลืมนะ อาวุธนี่สำคัญจริงๆ อัพไปเลยนะ บวกห้าบวกหกนะ ลั่นไปเลย เออ ถ้าด่านยังไม่ผ่านมันก็จะให้เราไปเล่นก่อนนะ ก็ auto ได้นะ อัพ อัพไปเยอะๆ auto ยังไงมันก็ผ่านนะ ง่ายอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยด่านไม่ถึงละ จะต้องไปกดละ <coughs> อ๋อ ไม่ถึงสามดาว damage taken น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลือดจบแบบเลือดเยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแหละ ง่ายๆ บางทีก็จะมีแบบให้หลบให้อะไรนะ ก็เฮียก็ยังไม่ได้ทำเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปทำนะ ขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวว่างๆค่อยไปทำ <coughs> โอเคนะฮะ วันนี้น่าจะได้เกมเล่นกันแล้วแหละนะ <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะที่ subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำคัญที่สุดก็ก็คือเอ่อที่มาดูคลิปกันนะ อ่าขอบคุณทุกคนมากครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมซับด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ